ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรก หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ เมื่อวานก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนแอดก็ไม่ได้ซื้อนะวันนี้ไม่ได้ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่ได้ซื้อนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้ซื้อ ก็สำหรับคลิปแรกคลิปนี้ก็ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะครับ ขอยี่ปั๊วนะครับ ยี่ปั๊วเนาะ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง แอด chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วเนาะ มาทั้งเจ็ดเข้าไปที่เจ็ดนะครับ เจ็ดสามเนาะ เข้าไปที่เจ็ดสามนะครับ ตัวกลับ แถมห้าสี่ไปด้วยนะครับ ตามต่อนะงวดนี้เนาะ ตามต่อนะงวดนี้ งวดหนึ่งธันวานะครับหนึ่งธันวา เด่นหน้าปกนะครับ เด่นหน้าปก เด่นหน้าปก สี่ตัวนะครับ เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับ ดึงเด่นมาที่เจ็ดกับแปดนะครับ ดึงเด่นที่เจ็ดกับแปด จับตาสองตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดินดีมาเข้าบ่อยนะครับ เข้าบ่อยเนาะ ก็เข้าบ่อยนะครับ ชุดสองตัวครับ นี่นะครับ แคปเอานะ เอฟ ซี แคปเอานะครับ แคปเอา มาดูที่หน้านี้นะครับ สำหรับ เด่นบนนะครับ หกเจ็ดเก้านะครับ หกเจ็ดเก้า วันที่แล้วก็เข้าไปเต็มๆนะครับ สี่ห้าเนาะ แต่จับคู่ไม่ผ่านนะครับ มาสองตัวเลยนะครับ มาสองตัวเลย จับคู่ไม่ผ่านนะครับ หนึ่งสี่ห้าครับ สามเจ็ด ไปล่างนะครับ ไปเข้าที่คู่ล่างเนาะ อันนี้สามตัวบนนะครับ แต่ชุดสองตัวไปเข้าล่างนะครับ ถ้าท่านใดซื้อบนล่างก็น่าจะได้อยู่นะครับ เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เข้าไปที่เจ็ดเนาะ เข้าไม่บ่อยนะครับ เข้าไม่บ่อย ก็มาดูวันนี้นะครับ เด่นบนที่บนเด่นบนกันล่างนะครับหกเจ็ดเก้านะครับหกเจ็ดเก้าเนาะ หกเจ็ดเก้าใครแคปสายแคปนะครับแคปไปนะครับ สายแคปนะครับก็แคปไปเนาะ ไม่เต็มหน้านะครับเอาทีละหน้าเนาะ เอาหน้านี้ก็ได้ครับ แล้วก็หน้านี้เนาะ ก็ไปตามกันต่อนะครับ ใครจะแคปของเก่าด้วยนะครับ ก็เห็นไม่เต็มหน้าหรอกครับ สายแคปของเก่าเนาะ ใครไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับใครไม่ชอบเลื่อนผ่านเนาะ มีสายแคปนะครับ แอดทำเพื่อสายแคปนะครับ ข้อมูลก็ต้องพิจารณาดี มาที่เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เด่นล่าง เข้าบ่อยนะครับเด่นล่างกันบนเนาะ ห้าเจ็ดเก้านะครับห้าเจ็ดเก้าวันนี้นะครับ แว่นสีชานะครับ ห้าเจ็ดเก้าแว่นสีชาให้เด่นที่หกเห็นไหมครับ หกกับเจ็ดนะครับให้เด่นที่หก ก็ข้อมูลเลขปักหลักนะครับ วันที่แล้วเข้าไม่เอ่ย วันที่แล้วมาเต็มๆนะครับทั้งบนทั้งล่างเนาะ เลขปักหลักนะครับ ถ่ายไม่เห็นนะครับ จับคู่ไม่ได้นะมันไม่เห็นเนาะแคปทีละอันแล้วกันนะครับอันนี้ของเก่าเนาะ อันนี้ออก หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ด นี่ก็ บนก็เข้าไปที่ห้าสี่กับห้านะครับล่างก็มาสามกับเจ็ดนะครับ หาคู่เลยนะครับ สำหรับ แว่นสีชาก็มาที่ห้ากับเจ็ดเลยเนาะเข้าคู่นะครับ เลขทางเดินโหราพยากรณ์นะครับ เข้าทั้งห้าทั้งเจ็ดเลยนะครับ จับคู่ก็มาที่ห้าสี่กับเจ็ดสามนะครับทางเดินเลขโหราพยากรณ์นะครับ ก็เข้าไปตัวกลับนะครับ ตามต่อวันนี้นะครับตามต่อวันนี้แคปไว้นะครับสายแคป มาที่ เอฟ ซี อาจารย์แดงนะครับ อาจารย์แดงก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับที่ทำหนังสือดีๆมาให้อ่าน งวดที่แล้วอาจารย์แดงเข้าไปที่ห้าสี่นะครับ ก็นานๆจะเข้าทีนะครับอาจารย์แดง ไม่แอดแนะนำไม่ให้ตามเท่าไหร่นะครับแอดแนะนำไว้ให้เก็บข้อมูลไว้ดูไว้เทียบไปเฉยครับ แอดไม่แนะนำให้ตามเนาะ เพราะมันไม่ค่อยแม่นนะครับ เนี่ยสรุปพิเศษยี่ปัวเนาะห้าสี่นะครับห้าสี่ข้างบนนะครับ เด่นไปที่ห้าล่างเข้ามาที่เจ็ดนะครับ มาตามต่อนะวันนี้เนาะไปแคปขยายเอานะครับ แคปของเก่าเราไปขยายของใหม่ดูเอานะครับ มีสี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองนะครับข้างบน สามตัวมีแปดสี่ศูนย์นะครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวนะครับ ให้ที่สี่กับแปดนะครับสี่หนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็สี่สามนะครับ ใครที่มองไม่เห็นเนาะ เอาปากกาจดเอานะครับ มาที่หน้านี้นะครับคนคอนนะครับคนคอน คนคอนนะครับ คนคอนงวดที่แล้วไม่เข้านะครับคนคอนไม่เข้าเนาะสพพานนะครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับสพพานเนาะ อีกหนึ่งที่ที่แอดแนะนำให้ตามนะครับสพพานนะครับ เข้าไปที่สี่ สองตัวเข้าไปที่สี่ห้านะครับสี่ห้าเนาะ ส่วนชุดล่างก็เข้าไปที่สามเจ็ดนะครับสพพานเนาะ เข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับสพพาน มือโปรนะครับมือโปรเข้าไปที่ สามกับสี่นะครับ สามลงล่างนะครับ แอดนั่นผิดเนาะสามลงล่างนะครับสี่ขึ้นบนเนาะ จับคู่ก็เข้านะครับมือโปรเนาะ สามเจ็ดนะครับ อินทรีแดงนะครับให้ที่สามกับสี่เนาะอินทรีแดงมาทางล่างทั้งบนนะครับ สามกับสี่เหมือนกันนะครับ ก็ตามต่อนะครับอินทรีแดงวันนี้นะครับ ขยายให้ก่อนนะครับ แคปไว้นะครับสายแคปเนาะ ตามต่อนะวันนี้เนาะ ให้เด่นที่สามกับสี่เหมือนเดิมนะพอพานเนาะ สอพอพานแล้วก็มือโปรก็เด่นบนห้ากับแปดนะครับล่างก็ห้ากับแปดนะครับ ล่างแอดวางไปที่ห้านะครับ วางไปที่ห้าก่อนเลยนะครับล่างเนาะ อ๋อเอียดห้วยยอดนะครับ สองกับสามนะครับงวดที่แล้วให้สี่กับห้าเนาะมาเต็มๆนะครับอ๋อเอียดห้วยยอดเนาะ หนึ่งสี่ห้านะครับ สามเจ็ดเนาะ ก็ตามต่อนะงวดนี้อเอียดห้วยยอดครับ สองกับสามนะครับสองกับสาม ผลคอนนะครับงวดนี้ให้ สามกับเจ็ดบนนะครับล่างก็สามกับเจ็ดนะครับ ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะมาที่หน้านี้นะครับ ใครตามตรงไหนก็ให้ตามตรงนั้นนะครับแต่ถ้าใคร จะดูแอดเป็นไกด์ไลน์นะครับก็ตามที่แอดแนะนำนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเนาะในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็มาดูนะครับเด่นสามตัวของวันลีออนไลน์นะครับเด่นสามตัวแม่นๆนะครับ ก็งวดนี้ให้ห้าเจ็ดแปดนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปเต็มๆเนาะ งวดที่แล้วเข้าไปเต็มๆ มาที่ออนุวัตก่อนนะครับ ข้ามหน้าเนาะ ออนุวัตนะครับ แคปไว้นะครับแคปไว้งวดที่แล้วเข้าไปเต็มๆนะครับ งวดที่แล้วเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะ หนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดนะครับ ก็เข้าข้างบนเข้าไปที่ห้าเนาะ ล่างมาทั้งสามทั้งเจ็ดนะครับออนุวัต แคปไว้นะครับแคปไว้ ตามกันต่อนะครับวันที่วันลีออนไลน์เนาะวันลีออนไลน์ โชว์นานไม่ได้นะครับเดี๋ยว จะไปผิดกฎ เขานะครับ ก็เข้าใจนะครับแอปต้องแป๊บๆเนาะ มาดูหน้านี้นะครับงวดที่แล้วนะครับ หนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดนะครับ ก็ดูเอานะครับถ้าเป็นของเก่าแอดจะเขียน สถิติลงไว้ให้นะครับ งวดที่แล้วมาทั้งห้ามาทั้งเจ็ดนะครับ ใครเอาไปตัดก็โชคดีไปนะครับโชคดีไปงวดนี้ตามต่อนะครับ ห้าเจ็ดแปดนะครับห้าเจ็ดแปด เล็งๆไว้ก็มีห้านะครับมีห้าเนาะ เล็งๆไว้ก็มีห้านะครับ ขอตามต่อนะครับแคปไว้ยังครับ ถ้าแคปแล้วก็ไปนะครับ มาที่ทีเด็ดยี่ปัวนะครับทีเด็ดยี่ปัว งวดที่แล้วเข้าไปที่สี่ห้านะครับสี่ห้า ชุดสองตัวก็เข้านะครับชุดสองตัวก็เข้างวดที่แล้วนะ เข้าห้าสี่นะครับบนเข้าห้าสี่เนาะ ส่วนล่างเข้าเจ็ดสามนะครับสำหรับวันลีออนไลน์ มาที่ ทีเด็ดยี่ปัวนะครับ เข้าไปที่สี่ห้านะครับ แถมล่างด้วยนะครับเจ็ดสามเนาะเจ็ดสาม สอเพลินจิตนะครับเข้าไปเจ็ดสาม ตัวกลับนะครับตัวกลับ มาสามตัวเลยนะครับเลขเด่นเขา ก็แม่นตาเห็นนะครับไปที่เจ็ดเนาะเข้าไปที่เจ็ดนะแม่นตาเห็น ก็แคปไว้ตามกันต่อนะครับ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวแอดขยับให้แป๊บนึงนะครับ ขนาดนี้เนาะเต็มจอนะครับ ก็แคปไว้ดูนะครับแคปไว้ดู ตามต่อนะครับตามต่อ มาที่หน้านี้เลยครับมาที่หน้านี้เนาะ เด่นวันนี้นะครับวันนี้เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวแม่นๆนะครับ ไปได้บนล่างนะบนล่างเนาะ แต่เข้าดีนะ วันนี้สามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้าบนล่างเนาะ ดึงเด่นมาที่สี่นะงวดที่แล้วรู้สึกว่าดึงเด่นจะเข้านะเข้าไป ดึงเด่นมาที่ห้านะครับเข้าเต็มๆนะครับ ใครที่ได้ไปก็ เอฟ ซี ก็ ดีใจด้วยนะครับแอดก็ดีใจด้วยเด่นที่ห้าเนาะ ก็ห้าก็มาเต็มๆนะครับอาจารย์วันนี้ หนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดนะครับ ก็ห้าก็มาเต็มๆนะครับตัวเด่นตัวเน้นด้วยนะครับ ก็แคปไว้นะครับแคปไว้เอาแคปไว้นะครับ ตัวอาจจะเล็กนิดนึงนะครับแคปไว้สายแคปครับ ย้ายได้แค่นี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดหน้าเนาะ ก็ตามต่อนะครับวันนี้ดึงเด่นมาที่สี่เนาะ สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์วันนี้งวดที่แล้ว ก็แตกเข้าไปเต็มๆนะ เลขระวังนะกลับมาเข้านะ ตีกับเจ็ดเนาะมาสองตัวเลยนะครับงวดนี้ เอฟ ซี ท่านใดตามนะครับก็มารับไปนะครับ ตามเจ็ดนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมี เอฟ ซี ตามอยู่นะครับเลขระวังออกเนาะแคปไว้นะครับ ของใหม่ของเก่าเนาะ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อสำหรับหน้านี้เนาะราชดำรินะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่เจ็ดสามนะครับ เลขเด่นสองตัวล่างนะครับราชดำริ นานๆเข้าทีนะครับแอดไม่แนะนำให้ตามเนาะ แอดไม่แนะนำให้ตามนะครับให้ดูเฉยๆนะครับ ฟังแอดพูดนะครับฟังแอดพูดด้วยนะครับ ก็แต่ใครตามตรงไหนก็แล้วแต่ ส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าจะตามแอดก็ ฟังแอดที่พูดครับ วันนี้ให้ เก้า สาม สี่นะครับดึงเด่นมาที่เก้ากับสามนะครับสำหรับ ราชดำริเนาะ มาที่หน้าหลังนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปเต็มๆสี่ห้านะครับหน้าหลังเนาะ เข้าไปตรงๆนะครับสี่ห้า หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ดนะครับ ก็สามเจ็ดเข้าไปเต็มๆนะครับ วันนี้ก็ตามต่อเนาะตามต่อ สายแคปนะครับแคปไปดูนะครับงวดที่แล้ว ก็สำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ ก็เหมือนเดิมนะครับขอฝาก เอฟ ซี เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ส่วน เอฟ ซี เก่าแอดก็ฝากให้ช่วยดูโฆษณาแอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำช่อง ให้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ท่านใดจะเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องสนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks นะครับ ก็มีปุ่มสมัครสมาชิกไปนะครับ ก็เมื่อวานลงคลิปให้อยู่นะครับแต่ไม่ได้ตั้งค่าเปลี่ยนการตั้งค่านะครับก็เสียดายนะครับ ก็เน้นไปให้ที่สามเจ็ดเจ็ดสามนะครับ แอดเพิ่งเข้าไปดูนะครับ แอดลืมเปลี่ยนการตั้งค่าให้สมาชิกนะครับ มันก็เลยไม่ลงนะครับ ก็เสียดายนะไม่งั้น เอฟ ซี ได้แอดเน้นไปให้สามเจ็ด เอาไปดูได้นะครับแอดปลดล็อกแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นนะครับคลิป สำหรับสมาชิกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ